ขนส่งมาเรียบร้อยแล้วครับผม มาเรียบร้อยแล้วครับมารับสินค้าครับผม สินค้ามาส่งอีกตัวนะครับ ไหนล่ะไปไหนแล้ว ยาวๆเลย
แกนนะพี่
ครับผม โอเคไปแล้วครับผม
เรียบร้อยครับ
ครับ
ครับ
หลังจากขนส่งมาส่งสินค้าให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เมื่อกี้ขนส่งได้มาอีก3 คันนะครับผมเมื่อกี้สั่งตัวนี้มาด้วยครับผม นี่ครับมาคนละรถคนละเจ้านะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับผม แต่เราจะมาแกะดูตัวนี้ก่อนครับผมมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับผมนี่นะครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นแท่นกลึงนะครับราคาประหยัดนะครับผม ตัวนี้ซื้อมาในราคา690 บาทนะครับเป็นแท่นกลึงมาจากจีนนะครับผมนี่ครับ ชัดเจนนะครับผมของจีนนะครับผม แต่ในราคาประหยัดไปจะ มาแกะให้ดูหน้าตาว่าสินค้าในราคา600 บาทแท่นกลึงในราคา600 บาทไม่ต้องซื้อราคาเป็นหมื่นก็ เห็นเขาเคลมบอกว่าน่าจะเจาะได้เหมือนเครื่องละเป็นหมื่นนะครับผม แต่ก็เป็นเครื่องเล็กเนาะก็จะทำงานได้ตาม ชิ้นงานเล็กๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปใช้กับชิ้นงานใหญ่ครับตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะดูกันครับท่านผู้ชมว่าหน้าตาข้างในจะเป็นยังไง จะออกมาเป็นยังไงครับเดี๋ยวแกะกันเลยครับขออนุญาตแกะนะครับผม ก็แกะเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมก็แกะออกมาก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับก็มีคู่มือการใช้งานนะครับผม มีคู่มือการใช้งานวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้ นี่ครับวิธีการประกอบวิธีการใช้งานนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมี A ถึง น่าจะถึง D ครับผมถึง E ครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมน่าจะโอเคครับวิธีการประกอบ การใช้งานนะครับเพราะว่าทางร้านเขา แยกชิ้นส่วนมานะครับเป็นชิ้นมานะครับผมเพื่อเหมาะกับ การแพ็คส่งของเป็นชิ้นๆนะครับผมมันจะได้ไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมข้างในออกมาก็โอเคครับชิ้นงาน นี่ครับอันนี้มือโยกครับผมมือโยกมือดึงลงครับผม มือกดเนาะเป็นมือคันโยกครับผม ก็นี่ครับอุปกรณ์ก็จะมีประแจให้นะครับผมนี่ก็มีแท่น แท่นตัวนี้ก็โอเคครับน้ำหนักก็ไม่หนักมากเท่าไหร่เราต้องไป ใส่ตัวไอ้ปากกาอีกทีหนึ่งครับผมเอาปากกามาจับตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ก็มีที่นี่ครับผมตัว ลูกยางแล้วก็มี นี่ครับตัวข้างในออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ครับเป็นเครื่องนะครับ เครื่องโยก ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อุปกรณ์ครบครับผมตามที่ร้าน ได้ส่งมาให้ก็อุปกรณ์ก็ชิ้นส่วนก็ครบนะครับ ก็วิธีประกอบก็จะประกอบตามคู่มือนะครับผม ก็ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะให้ ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับดูตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับแกะให้ชม เลยครับผม เดี๋ยวจะเทสให้ดูด้วยนะครับว่า นี่ครับมันจะดูดดีไหมเป็นไขควงแม่เหล็กครับผมเป็นตัวแม่เหล็ก เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ แกะกล่องออกมาแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ สีทองสวยงามครับผมนี่ครับ สวยงามครับผม8 มิลนะครับตัว8 มิลเดี๋ยวมันจะมาดูว่ามันดูดดีไหม ดูดกับตัวนี่ครับผม น็อตสกรูเราเนี่ยครับ แสดงว่าดูดดีนะครับผมเนี่ยครับเขย่าก็ไม่ร่วงนะครับผม พอดีนะครับ ตัวนี้เหมาะกับใส่ ตัวแมคเคนชีสนะครับผมหลังคาแมคเคนชีสนะครับ พวกหลังคาทั่วไปนะครับจับยึดติดได้ครับผมเนี่ยครับ ไม่ร่วงนะครับผมเนี่ยครับผมแม่เหล็กเขาดีนะครับ ก็สมราคานะครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับผมตัวนี้20 บาทนะครับ ตัว20 บาทค่าจัดส่ง30 บาทนะครับผม ค่าจัดส่งประมาณ35 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สวยงามครับผม8 มิลนะครับตัวนี้ ดอกสว่านไขควงครับตัวนี้เหมาะ กับจับชิ้นงานนะครับผมเนี่ยครับ เรายิงเสร็จเราก็ถอดนะครับผมก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับเนี่ยครับ ก็ใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมดูดีนะครับเป็นแม่เด็กแม่แดงแม่เหล็กอย่างดีนะครับผม ก็สวยงามครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับฝาก กดไลค์ให้ด้วยนะครับฝาก กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ